สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาทอดไข่เจียวฟูกันนะครับ
ผมใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับ ไข่ควรที่จะเป็นอุณหภูมิห้องนะครับ เพราะว่าจะให้เขาฟูนะครับ
ใส่น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ช้อนโต๊ะผมใหญ่นะครับ ใส่พริกไทยเท่านี้นะครับ อันนี้พริกไทยต้นเองตำเองนะครับ
ใส่น้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าปริมาณไข่เพิ่มเราก็เพิ่มน้ำไปได้นะครับ ส่วนประกอบอื่นๆก็เพิ่มตามนะครับ
เราตีไข่ให้เกิดฟองเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่น้ำมันเยอะๆเลยนะครับ ประมาณสักครึ่งลิตรหนึ่งนะครับทำไข่เจียวฟูแบบนี้นะครับ เปลืองน้ำมันมาก และน้ำมันควรจะเป็นน้ำมันแรกด้วยนะครับ พอหลังจากนั้นเราสามารถที่เอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเราใช้น้ำมันแรกนะครับ ไข่เขาจะไม่ดำ ช่วงแรกก็คือเปิดไฟแรงๆเลยนะครับ ผมว่าน้ำร้อนแล้วนะครับ เราลองหยดไข่ไปดูนะครับ เห็นไหมครับเขาแตกฟองเนี่ยร้อนแล้วนะครับ
หลังจากนั้นเราเทไข่ผ่านตะแกรงนะครับ ซึ่งจะมีความสูงประมาณสัก 40 เซนติเมตรนะครับ
คือถ้าไข่ลอยอยู่บนน้ำมันนะครับ ยังไงเขาก็ฟูนะครับ แต่ทีนี้นะครับเราต้องดูภาชนะเราด้วยนะครับ ว่าเราอยากให้ไข่บางหรือว่าไข่หนาหน่อย เราก็ต้องดูปริมาณไข่ของเรานะครับ และพอช่วงกลางๆนะครับ ผมเริ่มลดไฟแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราพลิกนะครับ เราอาจจะต้องใช้ตะหลิว2อันช่วยนะครับ
บางคนเขาชอบเหลืองแบบนี้นะครับ แต่ของผมยังไม่พอนะครับ ต่ออีกนะครับ
ไฟเราใช้3ระดับนะครับ ตอนแรกก่อนที่จะลงไข่เราใช้ไฟแรงนะครับ หลังจากนั้นเราเบาเป็นไฟกลางนะครับ แล้วพอมาช่วงสุดท้ายนะครับ เราใช้ไฟแรงอีกทีนึงนะครับ
ผมจะใช้ไฟแรงช่วงสุดท้ายนะครับ เพื่อให้เขาช่วยไล่น้ำมันนะครับ
โอเคครับ เราตักใส่ตะแกรงเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไล่น้ำมันนะครับ คือขอบอกนะครับ ทอดแบบนี้เปลืองน้ำมันมากเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ แต่ความอร่อยเป็นเลิศนะครับ เห็นไหมครับ พอเราใส่ตะแกรงแล้วน้ำมันยังออกมาอีก เราต้องทานตอนร้อนๆดีที่สุดเลยนะครับ ผมจะราดซอสไปเลยนะครับ อันนี้เป็นซอสพริกของ KFC นะครับ อันนี้เป็นมายองเนสเซเว่นนะครับ ของแถมทั้งนั้นนะ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศของ เท็กซัสนะครับ <laughs> รวมกันหลายยี่ห้อเลยนะครับ คลิปนี้เป็นการทอดไข่เจียวฟูกรอบนะครับ อร่อยเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ